สวัสดีค่ะ พบกันกับร้าน Lion Bike นะคะ วันนี้ทางร้านเราจะพามาดูเป็นรุ่น เอส เก้า นะคะ ตัวนี้ทางร้านเราอัพมอเตอร์เป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เรียบร้อยแล้วนะคะ แบตยังใช้ขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์จำนวน ห้า ลูกอยู่นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมยางขนาดใหญ่ไซส์ขนาด สามจุดศูนย์ศูนย์ ขีดสิบ ทั้ง สาม ล้อเลยนะคะ เป็นกระทะล้อแม็กนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถเปิดเป็นกระบะใส่ของได้นะคะ ด้วยการบิดกุญแจหนึ่งทีนะคะ เปิดออกมาจะเป็นกระบะใส่ของแบบนี้นะคะ พร้อมมีผ้ารองเป็นใยกำมะหยี่ให้แบบนี้นะคะ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยค่ะ เบาะหนังสีแดงนะคะ luxury นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ นี่จะมีเกียร์ slow มาให้นะคะ ไว้สำหรับขึ้นทางชันนะคะ ถึงหรือสะพานที่สูงนะคะ วิธีการใช้งานคือจอดรถนิ่งๆนะคะ ดันเกียร์ slow ลงแบบนี้นะคะ และขับขึ้นสะพานค่ะ เมื่อลงจากสะพานแล้วนะคะ ลูกค้าอย่าลืมดึงเกียร์ slow ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ตัวรถนะคะจะมีเบรกมือมาให้นะคะ เมื่อเราต้องการจอดรถเพื่อไม่ให้ไหลนะคะ เราจะดึงเบรกมือขึ้นแบบนี้นะคะ และเมื่อเราต้องการใช้รถนะคะ เราจะปลดเบรกมือลงแบบนี้นะคะ รุ่น เอส เก้า นะคะ จะมีวิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธมาให้นะคะ พร้อมกับลำโพงทั้งสองตัวนะคะ เสียงดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานวิทยุกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะบิดกุญแจเปิดนะคะ แล้วก็เปิดที่วิทยุนะคะ อ่า เราจะเปลี่ยนโหมดเป็นวิทยุก็ได้นะคะ
เที่ยงตรงเป็นกลางไม่บิด
หน้าจอสวยนะคะ ขั้นตอนการใช้รถนะคะ เราจะบิดกุญแจนะคะหนึ่งครั้งนะคะ หน้าจอจะแสดงผลขึ้นมานะคะ จะมีระดับไมล์การวิ่งของตัวรถ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่จะไล่หมดทีละขีดนะคะ ถ้าแบตเตอรี่เหลือสองขีดนะคะ คุณลูกค้าเตรียมตัวชาร์จเลยนะคะหกชั่วโมงนะคะ ตอนนี้หน้าจอเราจะเป็นตัว P อยู่นะคะ ให้เรากำเบรกแล้วปล่อยไปหนึ่งที จะเปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์นะคะ รถถึงจะบิดคันเร่งได้แบบนี้นะคะ สวิตช์ต่างๆของตัวรถนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ จะมีปุ่ม D นะคะ และปุ่ม R นะคะ ตัว D จะเป็นปุ่มเดินหน้านะคะ ตัว R จะเป็นปุ่มถอยหลังพร้อมเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ปุ่มปรับระดับความเร็วนะคะ จะมีมาให้สามระดับนะคะ เบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ที่ช้าสุดนะคะ เบอร์สองปานกลาง เบอร์สามจะเป็นการกระปล่อยกระแสไฟให้เราเร็วสุดนะคะ มีปุ่มเปิดปิดไฟหน้ารถนะคะ สามารถหรี่ไฟไฟสูงไฟต่ำทางด้านซ้ายมือได้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ พร้อมเสียงแจ้งเตือนนะคะ เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานะคะ มีแตรรถมาให้นะคะ ด้านล่างนะคะ สามารถเกี่ยวถุงหรือสัมภาระได้อีกเช่นกันนะคะ ร้านติดตั้งสวิตช์ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ สาม ล้อมอเตอร์ พันห้าร้อย วัตต์นะคะ มีวิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ทางร้านแนะนำเป็นรุ่น เอส เก้า มอเตอร์ พันห้าร้อย วัตต์นี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ